สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เรามาตำส้มตำถั่วทอดนะคะกับซีอิ้วขาวนะคะ เพื่อสุขภาพของตัวเองนะคะนี่นะคะไอ้นี่ถั่วทอดนะคะเราเอามาตำในโค้ดนี้เรียบร้อยนะคะอุปกรณ์ก็มีมะละกอนะคะ มะละกอก็มะเขือเทศ น้ำมะนาว น้ำตาลทราย แล้วก็กระเทียมค่ะกระเทียมนะคะ อันนี้เรามาตำกันได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะจ๊ะ ไม่ต้องปอกกระเทียมเยอะๆนะคะบำรุงหัวใจ กินน้ำปลาร้าไม่ได้ค่ะเพราะว่า ไตเราไม่ค่อยดีก็กินเค็มไม่ได้ก็เลยต้องทำแบบเพื่อสุขภาพของตัวเองนะคะ มะละกอกินอาหารที่บ้านดีที่สุดป้องกันโควิดทำสมุนไพรนะคะต้านทานโรคโควิดนะคะต้านทานไม่ใช่รักษาต้านทานนะคะเป็นหวัดนิดนึงก็ขอให้คอหายนะกินแล้วก็รู้สึกดีเหงื่อออกเยอะๆดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ เราพริกประมาณสี่เม็ดนะคะสี่เม็ดตามไป อร่อยอร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะคะ ทานเอง <laughs> เพื่อสุขภาพของตัวเอง เค็มมากก็ไม่ได้นะคะเค็มมากก็ไม่ได้ เอาใช้ซีอิ้วขาวอย่างเดียวนะคะ ทำ เราเรารักตัวเองเราก็ทำเพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคะ อยากจะกินส้มตำเราก็ตำเอง นี่ครับใช้ถั่วทอดนะคะ ไม่ต้องเผ็ดมากเท่าไหร่นะคะ นี่ แค่นี้ก็ไม่ต้องมีไม่มีผงชูรสไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ นี่นะคะเราก็ใส่มา มะละกอลงไปนะคะ มะละกอจ้า นี่นิดหนึ่งนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ เพราะเรากินเผ็ดเรากินแบบรสแซ่บเยอะๆไม่ได้นะ เค็มผงชูรสก็ไม่ได้ใส่ เพื่อสุขภาพอนามัยของตัวเองก็ต้องทำเองกินเอง มะเขือเทศละกัน อร่อยอร่อยใส่เยอะๆค่ะมะเขือเทศ ให้โดนแสงแดดเยอะๆ โควิดเขากลัวความร้อน กินอาหารที่ร้อนๆกินยาสมุนไพรอุ่นๆ พวกขิงนะคะ ขิงหัวหอมกระเทียมกระชายตำลงไปป่นลงไปนะไปต้มแล้วกินกากของเขาด้วยนะคะป้องกันได้ดีมากเลยหวัดเวิร์กเนี่ยโอ้โห เสลดในคอนี่โอ้โหสุดยอดค่ะ นี่นะคะส้มตำ แซ่บๆเพื่อสุขภาพแซ่บๆสุขภาพของเราเอง นี่นะครับ ออกลงไปเยอะๆมะเขือเทศ ช่วยบำรุงร่างกายได้ดี นะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำส้ม นี่ค่ะผักเผือกไม่มีแล้วค่ะเดี๋ยวค่อยไป มีว่าน ว่านหูเสือนะคะกินโหสุดก็ใครมีไว้ในบ้านดีมาก เป็นหวัดเป็นไข้เป็นอะไรแล้วแต่นะคะ ช่วยได้หมด เพราะเพราะกินทุกวันนะคะรู้รู้สึกเราแสบคอคันคอก็กินว่านหูเสือนะคะ เพราะพันไว้เยอะไว้ไว้ทานเองค่ะเมื่อเราเป็นหวัดเราไม่กินยาพารา เพราะ ร่างกายตับไตเรากินกินมากไม่ได้นะคะพวกยานะคะ นี่ใส่ นี่นะคะ อย่างเดียวนะคะก็อร่อยได้แล้วค่ะไม่มีต้องเครื่องปรุงรสอะไรเราก็อร่อยได้นะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ น้ำลายไหลแล้วค่ะ อยากเห็นดูใน YouTube เห็นเขากินอยากทานมั่ง อร่อยค่ะ ซอสไปอีกนะคะ อร่อยสำหรับของเราเนาะ มันก็เผ็ดๆแล้วนะคะเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวไปหยิบจานก่อนนะคะ ไปหยิบจานเอามาจ้าเดี๋ยวจานนี้มันจะเลอะไปนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบจานก่อนจ้าเปิดเปิดจาน เจอจานจาน เลือกจานก่อนนะคะเลือกจานสวยๆหน่อย นี่นะคะ เช็ดก่อนนะคะเพราะจานเราจะไม่ ไม่เลอะหรอกค่ะแต่พอเปลี่ยนมา เอาจานเล็กๆหน่อย เล็กๆหน่อยค่ะ เล็กๆเล็กๆพอไหมคะเนี่ยเดี๋ยวชิมอีกนิดนึงนะคะ ลองชิมดูอร่อยขนาดไหน ตักได้เลยค่ะ นี่นะคะ ดูใบหูเสือแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำถั่วทอดซีอิ้วขาวนะคะนี่นะคะแล้วก็จะมีผักอีกนะ เดี๋ยวก่อนนะคะเธอเอาผักก่อนจ้ะ นี่นะคะ นี่คือใบหูเสือนะคะ นี่แหละค่ะสุดยอดเลยนะ เป็นไข้ ไอนะคะไข้ไอ เป็นหวัดปวดหัวปวดปวดศีรษะนะคะ ทานนี่เลยค่ะเคี้ยวไปนะนะ น้าส้มเคี้ยววันละสามเช้าสามเย็นกลางวันสามเย็นสาม นอนหลับแล้วแค่ทำให้นอนหลับสบายด้วยนะ กินทุกวันนะคะปัจจุบัน ไปเอามาสดๆแล้วก็คิดทานเลยนะคะใบหูเสือนี่แหละค่ะใบนี้นะคะค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ